ไหนอะเจ้าบ่าวอะ
อ้าวเริ่มใครเริ่ม
โอ้มาหมดเลยว่ะ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
เอาพอนั่งไหม
อ๋อ นั่ง
อ่ะ อ้าวแล้วไม่มีตัวแทนพูดเหรอ
พูดเหรอเอาใครเตรียมมา
ครับ
โจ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 พูด
ก็
โจ้โจ้อยู่ไหนโจ้ โจ้ อ้าวไม่มีคนพูดเหรอ
นะพี่โจ ที่เตรียมไว้อะโจ ที่เตรียมไว้อะ
เอาโจ้ที่มึงซ้อมกูเนี่ยเมื่อกี้มึงซ้อมแบบวิวยูไม่ได้มีเนี่ย
ครับพวกเราก็ รู้สึกยังไงล่ะอาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์ก็ เหมือนได้ให้ความรู้อะไรกับพวกเราเยอะแยะแล้วก็ ช่วยเข็นพวกเราทำวิจัยอะไรมา
ทำวิจัยเป็นไงบ้าง
ก็รอดบ้างไม่รอดบ้าง แล้วคราวนี้อาจารย์ก็จะไปแล้วพวกผมก็ ซึ้งอาจารย์ ก็เลยทำพานมา เพื่อเป็นการอำลาอาจารย์
ไหนอะพานอยู่ไหนแล้วอะ
ไม่
เอาพานไปไหนแล้วอะ
โอเคเอาพานขึ้นให้
ขอบคุณนะครับ
เขาทำกันเอง
ก็1 ปีเนาะเราอยู่ด้วยกันมา ตั้งใจแล้วกัน ทุกอย่างที่ครูให้ไปก็อยากให้ทุกคนได้ดีทุกคนนะครับ ไม่มีใครคาดหวังว่าเราจะเดินไปได้สุดทางแค่ไหน แต่ในทุกๆทางเราก็มีทางเดินเสมอเนาะ การเป็นนักศึกษาไม่ใช่เรื่องยากอ่ะมันเป็นเรื่องสนุกมากกว่าใช้เวลาตรงนี้ให้มันเต็มที่แล้วกัน อะไรที่มันผ่านมาแล้วไม่เข้าใจกัน ก็ให้เข้าใจกันไว้ ว่ามีแต่คนหวังดีให้กับเรา ไม่มีครู